ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Black Clover Mobile ตอนนี้เราก็น่าจะ confirm ได้แล้วว่าตัวละครอัสตาร่างปีศาจเนี่ย น่าจะเข้ามาเป็นตู้ rate up ในซีซั่นที่ 4 ประมาณ 98.8%ได้แล้วนะ และการที่ตัวละครอัสตาปีศาจเข้ามาเป็นตู้ rate up ในซีซั่นที่ 4 ก็หมายความว่าตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละคร limited ตัวที่ 2 ต่อจากจักรพรรดิเวทมนต์จูเลียสนั่นเอง และในคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้รวมคำถามยอดฮิตเกี่ยวกับตัวละครอัสตาร่างปีศาจเพราะตัวละครอัสตาร่างปีศาจมันเข้าเกมมาในซีซั่นที่ 4 จริง ตัวละครตัวนี้จะเข้ามาก่อนราชินีแม่มด ซึ่งตัวละครตัวนี้ถ้าไม่มีราชินีแม่มดเนี่ยเราควรจะเล่นเป็นสายอะไร ตัวละครตัวนี้ถึงจะ damage แรงที่สุด ระหว่างสาย ATK หรือว่าสาย DEF ล้วน และตัวละครตัวนี้การ์ด skill จำเป็นต้องมีหรือเปล่า และดาวของตัวละครตัวนี้จำเป็นต้องทำขึ้น 5 ดาวไหม หรือว่า0ดาวเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานแล้ว ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาตอบคำถามให้ รวมถึงจะมา test ให้ดูด้วยว่าการใส่ของ ATK และก็ของ DEF ล้วนเนี่ยแบบไหนมันแรงกว่าตอนที่ตัวละครราชินีแม่มดยังไม่เข้าเซิร์ฟเวอร์ของเรา ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Black Clover Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมาย ผมก็ขอแนะนำร้าน Elasticshop เติมถูกกว่าเติมเองในเกม ปลอดภัยการันตีไม่มี refund 100%มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด ทางร้านเปิดบริการมา 4 ปี และร้านเนี่ยก็ได้จดทะเบียนการค้าแบบถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนช่องทางการติดต่อสามารถ add Line @elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะติดต่อผ่าน inbox แฟนเพจก็ได้เหมือนกัน ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ ส่วนถ้าถามว่าทำไมทางเกมถึงเอาตัวละครอัสตาร่างปีศาจเข้ามาก่อนราชินีแม่มดเนี่ยผมคิดว่าทางเกมก็น่าจะมองเห็นเหตุผลนะครับว่าถ้าสมมติว่าเอาตัวละครราชินีแม่มดเข้ามาก่อนอัสตาเนี่ยตัวละครราชินีแม่มดก็น่าจะไม่มีคนสุ่มนะเพราะมัน combo กับใครไม่ได้เลยนะครับมี skill ulti ในการลดเลือดตัวละครสายแท้งซึ่งลดเลือดไปเพื่ออะไรเพราะตัวละครสายแท้งถ้าโดนลดเลือดมันก็จะตายง่ายขึ้นนั่นเองนะเพราะทางเกมคิดถูกแล้วนะครับที่เอาตัวละครอัสตาเข้ามาก่อนเพราะอัสตาถ้าไม่มีราชินีแม่มดบอกได้เลยว่ามันเล่นแบบอึดอัดเล่นลำบากมากๆเลยนั่นเองนะแล้วพอคนมีตัวละครอัสตาก็ต้องอยากได้ตัวละครราชินีแม่มดเพราะตู้ rate up ราชินีแม่มดก็น่าจะเป็นหนึ่งตู้ที่มีคนสุ่มกันเยอะมากๆเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อนแล้วกัน ตัวละครอัสตาร่างปีศาจตัวละครตัวนี้ศูนย์ดาวเพียงพอต่อการใช้งานหรือเปล่า จากประสบการณ์การใช้งานตัวละครอัสตาร่างปีศาจของผมในเซิร์ฟเวอร์ Japan เนี่ยก็บอกได้เลยว่าตัวละครตัวนี้ศูนย์ดาวก็เหลือๆแล้วนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าผมจะมีเศษอเนกประสงค์ในการอัพดาวให้ตัวละครตัวนี้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นเลยนะคือการอัพดาวให้มันเนี่ยมันจะเพิ่มยั่วยุแล้วก็เพิ่มการต้านสถานะกับเพื่อนร่วมทีมใน turn แรกนั่นเองนะครับแต่ผมมองว่ามันไม่ได้ส่งผลในทางด้าน damage อะไรพวกนี้นะแต่ว่าไอ้เรื่องค่าสถานะต่างๆของตัวละครเนี่ยส่งผลแน่นอน ส่วนเรื่อง damage อะไรเนี่ยผมคิดว่าการมีดาวกับการไม่มีดาวเนี่ย damage ไม่ห่างกันมากแน่ๆนะครับมันไม่เหมือนตัวละครอย่างอาเจมิเลโอนานะครับผมที่0ดาวถึง4ดาวกับ5ดาวเนี่ย damage ต่างกันแบบพอสมควรเลยนะแต่ตัวละครอัสตาเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าสายฟรีถูกใจแน่นอนนะครับ0ดาวก็เก่งแล้วนะครับผมไปได้ทุกคอนเทนต์ ทีนี้มาดูทางด้านของการ์ดกันบ้างการ์ดเนี่ยถามว่าจำเป็นหรือเปล่าบอกได้เลยว่ามีไว้ดีกว่าไม่มีเยอะเลยนะครับเพราะการมีการ์ดเนี่ยมันจะทำให้เราได้ buff มาใหม่1 buff ก็คือ buff ในการเพิ่มพลังป้องกันสมบูรณ์ในทีมแล้วนะ buff ในการเพิ่มพลังป้องกันสมบูรณ์เนี่ยก็จะเป็น buff เหมือน skill 2ของชาร์ลอตร่างคุณครูในซีซั่นที่3นะครับมันจะทำให้ตัวละครเราที่มี buff นี้เนี่ยโดนโจมตีมา damage ที่โดนโจมตีใส่เราจะนับเป็น damage ที่ติดบล็อกทั้งหมดเลยนะจะทำให้ทีมเราเนี่ยถึกขึ้นพอสมควรเลยนะครับส่วน skill ติดตัวของการ์ดเนี่ยถ้าไม่มีราชินีแม่มดเรียกว่าแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะ แล้วก็ skill ติดตัวของการ์ดในเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยมันแปลผิดนะครับที่มันแปลว่าหากได้รับผลของ barrier ตรงนี้ไม่ใช่นะครับมันต้องแปลว่าหากได้รับผลของสถานะ anti เวทมนต์นะมันจะทำให้เราสามารถเพิ่มความเสียหายที่ทำได้ 10% นะครับต่อค่าพลังป้องกัน 1,500 หน่วยนะตรงนี้ก็ต้องรอทางเกมอัปเดต patch มาแก้นั่นเองนะครับเอาเป็นว่าถ้าเรามีการ์ดไว้ยังไงก็ดีกว่าไม่มีอยู่แล้วมันจะสามารถใช้ skill 2แล้วก็ทำให้ทีมเราเนี่ยถึกขึ้นได้นั่นเองนะต่อให้จะมีราชินีแม่มดหรือไม่มีก็ตามส่วนถ้าเราต้องการใช้ skill ติดตัวของการ์ดเนี่ยเราก็ต้องมีราชินีแม่มดนั่นเองนะครับ skill ติดตัวของการ์ดถึงจะได้ใช้งานแบบ 100% ต่อไปคำถามที่2บิวแบบไหนถึงจะแรงที่สุดของตัวละครอัสตาร่างปีศาจก่อนที่ราชินีแม่มดจะเข้าในคลิปนี้ผมก็จะ test ให้2 build นะครับ build แรกเนี่ยก็จะเป็น build ที่มีค่า DEF ล้วนใส่เป็นของ DEF ล้วนเลยนั่นเองนะของ DEF ทั้งหมด 6 ชิ้นว่ามันจะทำ damage ได้อยู่ที่เท่าไหร่ส่วนอีกบิวหนึ่งเนี่ยผมก็จะบิวเป็นสาย ATK ล้วนนั่นเองนะครับก็จะเทียบกันให้ดูเลยนะครับกับค่า status ทั้ง 2 ค่าที่จะมีค่า status ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะทางด้าน cri rate แล้วก็ cri damage นะครับอันนี้ก็จะเป็น build ของ ATK ล้วนนะครับผมก็จะมี ATK อยู่ที่ 31,000 cri damage นะครับอยู่ที่ 91% นะครับ cri rate อยู่ที่ 53% นะส่วนถ้าเป็นทางด้านของ DEF ล้วนเนี่ยก็จะเป็น stat ตามนี้นะครับ DEF จะอยู่ที่เกือบเกือบ 20,000นะครับ cri rate เนี่ยอยู่ที่ 53 แล้วก็ cri damage อยู่ที่ 86 ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการเริ่มจากสาย DEF ล้วนก่อนเลยกัน และแน่นอนนะครับผมว่าเราก็จะใส่เป็นการ์ดที่เพิ่มค่า DEF ด้วยนะ จะเป็นการ์ดพรพระจันทร์อันนี้ การนี้ใส่ไปเนี่ยก็จะได้รับ buff ในการเพิ่มพลังป้องกัน 40%นั่นเองนะ ก็จะเป็น stat full DEF ที่ดีที่สุดเท่าที่ ID ของผมในเซิร์ฟเวอร์ Japan จะหาได้แล้วนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าถ้าเราเล่นเป็นสาย DEF ล้วนใส่การ์ดป้องกันล้วนเนี่ยเอาไปเล่นโดยที่ไม่มีตัวละครราชินีแม่มด damage มันจะอยู่ที่เท่าไหร่ส่วนทีมที่เราจะเอาไป test เนี่ยก็จะเป็นทีมนี้นั่นเองนะ ก็จะมีตัวละครฟิลเราในการ buff ความไว แล้วก็อาจจะได้ buff อัตรา critical ด้วยถ้าเราโชคดี ส่วนตัวละครโนเอลเนี่ยก็จะเอามา buff ในการกางโล่ เวลาตัวละครเราอยู่ในโล่ของโนเอลเนี่ยก็จะได้รับ buff ในการโจมตีสายที่แพ้ทางแรงขึ้น 10%นั่นเองนะ ส่วนตัวละครมิโมซาใส่มาเพื่อให้ครบตีนะครับ เราจะมาเจอกับทีมคนนี้นะ โดยที่ผมเนี่ยใช้ตัวละครอัสตาร่างปีศาจทำการ ulti ใส่เฟอร์โกเลียนนั่นเองนะที่เป็นสายสีเขียวแล้วเราก็จะมาเทียบ damage กันว่า ถ้าเราบิวเป็นสาย DEF กับสาย ATK อันไหนมันจะแรงกว่ากัน เริ่มมาเราก็ใช้ตัวละครฟิลเราเนี่ยทำการ buff skill ulti ไปก่อนนะครับได้อัตรา cri หรือเปล่าได้ cri มาด้วยแบบนี้ก็สวยเลยนะโนเอลทำการกางโล่เลยนะครับเพื่อที่จะเพิ่มความเสียหายต่อสายที่แพ้ทางแรงขึ้นไปอีก 10%นี่ก็จะเป็น buff ที่ตัวละครอัสตาร่างปีศาจของผมมีตอนนี้นะครับ buff ในการเพิ่มอัตรา cri นะครับ 22%แล้วก็ buff ในการตีสายที่แพ้ทางแรงขึ้น 10%ก็มาดูกันว่า stat DEF ล้วนนะครับตีใส่เฟอร์กูเลียนที่เป็นสายแพ้ทาง เราจะนับที่ damage ติด critical นะครับผมว่า damage รวมมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ ก็ปาดไปเลยครับอัสตา ติด cri damage ที่ 29,700 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกันอีกรอบเพื่อความชัวร์นะครับผมว่า damage มันจะนิ่งอยู่ที่ประมาณไหนนะ เรามาดูในรอบที่ 2 กันนะครับผม buff ก็เหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะ จะได้ buff อัตรา critical แล้วก็ buff ตีสายที่ชนะทางแรงขึ้น 10%มา test อีกรอบกันครับผมว่า damage จะอยู่ที่เท่าไหร่นะ รอบนี้เหมือนว่าจะไม่ติด cri หรือเปล่านะครับอยู่ที่ 15,000นะ เดี๋ยวเรามาดูการ test damage ในรอบที่ 3 กันก็ตอนนี้ติด cri จะอยู่ที่ประมาณ 29,000นะครับไม่ติด cri อยู่ที่ 15,000นะก็เดี๋ยวมาดูรอบที่ 3 ว่าโจมตีติด cri เนี่ย damage มันยังคงนิ่งเหมือนเดิมหรือเปล่า ปาดไปครับ 29,500นะครับผมก็ damage เฉลี่ยของตัวละครอัสตาร่างปีศาจเนี่ยในการใส่ของ DEF ล้วนนะครับผมติด cri จะอยู่ที่ประมาณ 29,000 ก็ตีไปที่ 30,000 แล้วกันนะ ส่วนถ้าไม่ติด cri เนี่ย damage ก็จะหายไปครึ่งหนึ่งอยู่ที่ 15,000 นั่นเองนะครับก็ถือว่าเบามากๆเลยนะครับผมถ้าเล่นเป็นสาย DEF ล้วนโดยที่ไม่มีตัวละครราชินีแม่มดเนี่ยเรียกว่าเอามายืนเป็นกระสอบทรายเลยครับถ้าใครจะเล่นเป็นสาย DEF ล้วนเดี๋ยวต่อไปเราไปดูสายโจมตีล้วนกันบ้างนี่ก็จะเป็นค่า status ของตัวละครอัสตาที่เปลี่ยนมาใส่เป็นของ ATK ล้วนนะครับผมก็ค่าพลังโดยรวมเนี่ยจะลดลงไปเล็กน้อยนะครับ ATK จะอยู่ที่ 31,000 นะ อัตรา cri 53 แล้วก็ cri damage 91 นะครับส่วนการ์ดเนี่ยผมจะมาใส่เป็นการ์ดไอความมืดอันนี้ที่จะเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด 10%เริ่มมาฟิลเราก็ทำการ buff เหมือนเดิมนะครับจะได้อัตรา cri หรือเปล่าโอเคได้มาสวยเลยนะครับและโนเอลก็ทำการกางโล่ต่อ ทีนี้เรามาดู damage กันนะครับผมว่าถ้าบิวเป็นสาย ATK ล้วนเนี่ย damage มันจะคงประมาณ 30,000 หรือว่ามันจะดีดไปสูงกว่านั้นนะก็ปาดไปที่เฟอร์โกเลียเลยครับ อันนี้เหมือนจะไม่ติด cri นะครับไม่ติด cri เนี่ย damage อยู่ที่ 47,000 นะก็มากกว่าตัวละครอัสตาที่บิวเป็นสาย DEF ล้วนแล้วติด cri อีกนะครับผมมากกว่าถึง 17,000 เลยนั่นเองนะพออัสตาสาย DEF ล้วนเนี่ยติด cri แล้วก็ยังทำ damage เพียงแค่ 30,000 เท่านั้นก็เดี๋ยวเรามาดูอัสตาสายโจมตีที่ถ้าโจมตี ulti แล้วติด cri damage มันจะอยู่ที่เท่าไหร่เราก็มาดูกันนะครับรอบนี้ก็จะ buff เหมือนเดิมเลยนั่นเองนะ buff สายชนะทางตีแรงขึ้นแล้วก็อัตรา critical 22% เดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่งนะครับผมคิดว่ารอบเมื่อกี้มันโชคร้ายก็เลยตีไม่ติด cri แต่ต่อให้ไม่ติด cri เราก็ได้ดู damage ไปแล้วนะครับผมว่ามันมากกว่านะครับสาย DEF ล้วนนะมาดูรอบนี้ผมหวังว่าจะติด cri จะได้ดู damage ว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ 93,000นะครับเพราะงั้นก็น่าจะได้เห็นภาพและก็น่าจะได้รู้กันแล้วว่าถ้าอัสตาไม่มีราชินีแม่มดเราควรจะเล่นเป็นสายไหนนะคำตอบก็คือสาย ATK ล้วนนั่นเองนะครับเพราะ damage ห่างกันเยอะมากๆประมาณ 60,000 ได้เลยนะครับสำหรับ damage ที่ห่างกันทีนี้เราไปลองเอาบิวทั้ง 2 แบบนะครับตอนที่มีตัวละครราชินีแม่มดดูว่าบิวไหนนะครับผมมันจะแรงกว่ากันตอนที่เรามีราชินีแม่มดแล้วนั่นเองนะครับระหว่างสาย ATK ล้วนแล้วก็ DEF ล้วนเผื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากบิวไปเผื่ออนาคตด้วยนั่นเองก็เดี๋ยวรอบนี้เรามาเริ่มกันที่สาย ATK ล้วนกันก่อนแล้วกันเราก็มาดู buff ที่เรามีกันนะครับก็ buff ตอนนี้ที่เรามีเนี่ยเราก็จะมี buff นะครับผมจาก skill ติดตัวแล้วก็จากการ์ดนั่นเองนะที่จะแปลงค่า DEF นะครับผมในการเปลี่ยนมาเป็นความเสียหายที่เราทำได้เพิ่มเติม 15%แล้วก็ 10%นะสำหรับการ์ด0ดาว ความเสียหายนะครับผมที่ตีสายแพ้ทางแรงขึ้น 10%รอบนี้ผมไม่ได้ buff อัตรา critical นั่นเองนะ แต่ว่าก็น่าจะ ulti ติดคีอยู่แหละ ก็เดี๋ยวมาดู damage กันว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่กับสายโจมตีล้วนนะครับผมเล่นคู่กับราชินีแม่มด เป็นการบิวเผื่ออนาคตนั่นเองนะ มาดูว่า damage จะอยู่ที่เท่าไหร่ปาดไปครับ damage อยู่ที่ 231,000 นั่นเองนะครับ ก็ damage เนี่ยดีดขึ้นมาเยอะมากๆเลยนั่นเองนะ ต่อไปมาดูเป็นของ DEF ล้วนกันบ้างนะครับ ก็เป็นของเซตเดิมเพียงแต่ว่าเราจะใส่เป็นการ์ดประจำตัวแทนแล้วนะครับผมในรอบนี้นะ ผมคิดว่าใส่เป็นของ DEF ล้วนเนี่ย damage น่าจะเพิ่มขึ้นพอสมควรเลยนะครับผมจากการมีราชินีแม่มด เพราะว่าจะได้ใช้ทั้ง skill ระดับ LR ของตัวละครมันเองแล้วก็ skill ติดตัวของการ์ด เดี๋ยวมาดูกันว่าสาย DEF ล้วนจะสู้ damage สาย ATK ล้วนได้หรือเปล่า เพราะว่าสาย ATK ล้วนเนี่ยติด cri damage ที่ 203,000นะ เดี๋ยวมาดู buff ที่ตัวละครอัสตาร่างปีศาจได้กัน ก็จะมี buff จากการ์ดและก็ skill ติดตัวของเขานะครับผม buff ในการตีสายชนะทางแรงขึ้น แล้วก็รอบนี้ได้เป็นอัตรา critical 22%ด้วยนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวมาดู damage กันว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่จะสู้กับสาย ATK ล้วนได้หรือเปล่าปาดไปเลย ไม่ติดคีนะครับ เดี๋ยวเราเอาใหม่นะ อันนี้ไม่ติดคีอยู่ที่ 70,000 แล้วนะครับ เรียกว่าแรงขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบกันนะครับ ก็รอบนี้ก็จะได้ buff คล้ายๆกับรอบที่แล้วเลยนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้รับ buff อัตรา critical มานะ แต่หวังว่าจะตีติดคีนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ติดคิวที่150,000นั่นเองนะ ตัวละครเฟอร์โกเลียนหายไปเลย แต่จริงๆเนี่ย damage ของมันก็เกือบเกือบจะ160,000แล้วนะครับ ผมขาดเพียงแค่ 405 เท่านั้นเองนะ ก็จะดิดเป็น160,000แล้ว เพราะฉะนั้นผมก็จะตีเป็น160,000แล้วกัน เราก็จะเห็นได้ว่าตัวละครอัสตาถ้าบิวเป็นสาย DEF ล้วนนะครับ damage มันจะพุ่งขึ้นสูงกว่าเดิมมากๆ ตอนที่มีตัวละครราชินีแม่มดในการเอามาลดเลือดให้นั่นเองนะ แต่ว่าสาย ATK เนี่ยเป็นสายที่ไม่ต้องพึ่งราชินีแม่มด มันก็สามารถทำ damage ได้ด้วยตัวมันเองแรงอยู่แล้วนั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนที่ไม่มีราชินีแม่มดมันก็สามารถ ulti ได้เกือบๆแตะแสนแล้วนะ และพอมีราชินีแม่มดในการมา combo ด้วยเนี่ยก็แตะไปที่ 203,000ได้เลย ส่วนตัวละครที่ปั้นมาเป็นสาย DEF ล้วนเนี่ยก่อนมีราชินีแม่มดเรียกว่าแทบจะเล่นไม่ได้เลยนะครับ damage เบามาก ติดคีอยู่ที่ประมาณ 30,000นะครับแต่พอมีราชินีแม่มดเนี่ย damage ดีดขึ้นมาแบบก้าวกระโดดอยู่ที่160,000เลยนั่นเองนะครับงั้นเราก็น่าจะได้ข้อสรุปแล้วนะครับผมว่าอัสตาร่างปีศาจเนี่ยก่อนที่ตัวละครราชินีแม่มดจะเข้า เราควรจะบิวเป็นสาย ATK ถ้าเราต้องการเอาไปเล่นแบบเป็น damage นะครับเป็นตัวปาดเท่ๆปั่นแรงๆนะเพราะงั้นสาย damage ผมคิดว่าค่อนข้างเหมาะสมนะครับก่อนที่ราชินีแม่มดจะมา แต่หลังจากราชินีแม่มดจะมาเนี่ยเราจะเอาไปเล่นเป็นสาย DEF หรือว่าสาย ATK ล้วนเนี่ย damage ก็อาจจะไม่ค่อยต่างกันมากสักเท่าไหร่นะ แต่ถ้าจะปั้นให้ดีที่สุดเนี่ยผมคิดว่าตัวละครอัสตาร่างปีศาจควรจะปั้นเป็นสายไฮบริดหรือว่าสายผสมนั่นเองนะ เอา ATK สัก 30,000นะครับผมส่วนค่า DEF เอาสัก 15,000หรือไม่ก็ 20,000เนี่ยก็จะเป็นค่า status ในฝันของผมเลยนั่นเองนะ แต่ว่า ในเซิร์ฟเวอร์ Japan ผมก็ยังทำไม่ได้นั่นเองนะครับก็ถ้าใจดีตัวละครตัวนี้หลังจากราชินีแม่มดเข้ามาแล้วเนี่ยก็เล่นเป็นสายผสมแล้วกัน ไม่ควรจะหนักไปทางใดทางหนึ่งมากจนเกินไปนะครับเอาเป็นสายผสมตัวละครตัวนี้เนี่ยจะได้ทั้งถึกแล้วก็ทั้งตีแรง แต่ก่อนราชินีแม่มดจะเข้าเนี่ยก็ควรเป็นสาย ATK ไปเลยนั่นเองนะครับสรุปในคลิปนี้นะตัวละครอัสตา0ดาวการ์ด0ดาวเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน ที่เหลือตัวกับเพชรเนี่ยก็เก็บไว้สุ่มราชินีแม่มดได้เลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แล้วกัน เอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ bye bye นะครับ